สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะคะ วันนี้มาทำหมกหน่อไม้ใส่หมู ใส่เนื้อหมูนะคะ ค่ะ ก็มีติดมันหน่อยเหมือนหมูสามชั้นเลยค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ก็ต้มให้มันหายขมก่อนแล้วค่อยเอามาทำหมกนะคะ ก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มหมกกัน แวะมาทานด้วยกันนะคะแล้วก็มาเตรียมหมกกันนะคะ ทำเผื่อ เอฟ ซี ด้วยทำเยอะเลยวันนี้ ก็มาเริ่มหมกกันนะคะแล้วก็หมกแล้วนะคะ ค่ะ ก็หมกเดี๋ยวไปเอาหม้อมาใส่หมกก่อน ค่ะก็ใส่ซึ้งก่อนนะคะ จะได้กี่หมก ให้ เอฟ ซี ไปทานด้วยนะคะ ค่ะ มาเตรียมหมกกันนะคะ ชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้บุญส่งคนยโสด้วยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะ เป็นกำลังใจ <coughs> ให้แอดด้วยนะคะ มาเริ่มหมกกันต่อนะคะใบตองก็เช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เรียบร้อย มาเตรียมหมกกันนะคะ ว่าจะได้กี่หมก ถึงยี่สิบหมกไหม ใส่เนื้อหมูเยอะเลย เยอะกว่าหน่อไม้อีกนะคะ น่าทานมาก ข้าวเหนียวร้อนๆ ช่วงนี้ฝนตกดีดีตกทุกวัน เลยยุ่งตากผ้าไม่แห้ง สองสามวันไม่ได้ถ่ายคลิป ต่างจังหวัดฝนตกไหมคะ อยู่กทมนี่ตกทุกวัน เดี๋ยวบ่ายสามบ่ายนี่ก็มาละ โหยลงมาละ คิดถึงบ้านนอกมาก คิดถึงต่างจังหวัด ไม่ได้กลับสองปีแล้วเพราะโควิดนี่แหละ คิดถึง อยากจะไปถ่ายคลิปที่บ้านนอกก็ไม่ได้ไป หมดสักทีเถอะโรคโควิดนี่ ให้เป็นปกติเถอะ จะได้มีอะไรเลยให้อยู่แบบดีๆ ใช้ชีวิตแบบเหมือนแต่ก่อน ไปวัดทำบุญด้วย เนี่ยใกล้บุญกฐินแล้วออกพรรษานี่ก็บุญกฐิน ทำหมกไปใส่บาตรด้วยนะคะ พรุ่งนี้จะใส่บาตรกันนะคะ ไปใส่บาตร ท่านคงชอบอยู่หรอกหมกหน่อไม้บ้านนอกบ้านนอก กินแต่ของมัน ก็เบื่อ ต้องกิน ทานฉัน ฉันของมันๆก็ไม่ดี ต้องฉันแบบนี้ จะได้อร่อยนะคะ ค่ะ ได้เสร็จแล้วนะคะ หมกหน่อไม้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เยอะเลย เต็มซึ้งเลยนะคะ ก็จะเอาไปนึ่ง ค่ะ ก็จะเอาไปนึ่งกันนะคะ แวะมาทานด้วยกันนะคะ หมกหน่อไม้ใส่หมู ใส่เนื้อหมู ติดมันหน่อยๆนะคะ เริ่มเอาไปเอาหม้อมาตั้งไฟก่อนนะคะ กระทะนะคะ ใส่น้ำมาตั้งแล้วก็เอาซึ้งมาวางนะคะ ค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ